สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 5 เมษายน พระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 1 2 3 ขอบคุณพระเจ้า ตอนนี้เรามาที่ซามูเอล และนี่คือต้นกำเนิดของซามูเอล เกิดจากพ่อที่มีภรรยา2คน คนหนึ่งมีบุตร แต่คนที่เขารักไม่มีบุตรคือนางฮันนา นางฮันนาไม่มีบุตร พอเวลาเข้าไปที่ชิโลหรือที่ตั้งของพระพลาของพระเจ้า เธอก็อธิษฐานด้วยความทุกข์ใจร้องไห้ทีนี้เราอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้า ร้องทูลซึ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจพี่น้องครับ พระเจ้าทรงฟังคุณพระเจ้า พระองค์ได้ยินทุกถ้อยคำของเราในขณะเดียวกันเมื่อพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐาน พระองค์ก็ตอบและให้บุตรชาย และเธอก็ถวายบุตรชายคนนั้นคือซามูเอล ให้กับพระเจ้าและเอลีซึ่งเป็นปุโรหิตดูแลซามูเอลเลี้ยงดูอย่างดีและพระเจ้าตรัสกับซามูเอลและสิ่งที่สำคัญเอลีสอนกับซามูเอลก็คือโปรดตรัสเถิดผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ขอให้เป็นคำอธิษฐานของเราและพร้อมที่จะฟังเสียงของพระองค์นั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ